สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ ลิ้นมาจากวัดเด้อค่ะ ลิ้นไปเก็บมากอกมานะคะ นี่ค่ะบกอกได้หลายอยู่ค่ะนี่ค่ะ เป็นพันลิ้นก็ขับรถมาค่ะ ลิ้นก็เลยเห็นงัวมันซ้นกัน วิวดีค่ะ ถ่ายมาทางนี้นะคะ เอามันเบิ้งอย่างลิ้นนั่น ดูอะไรกัน เธอสองตัว อ้าวจัดการ <laughs> นี่นี่แหละค่ะ ทงนาเขาย้ำแรงนะคะเด้อ เอ้ามันคือมัวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นขยับก่อน นี่นะคะ นี่ บรรยากาศดีค่ะ ลมพัดวีวี ตอนนี้กับเวลาเอ่อ ห้าโมงนะคะเด้อห้าโมงนะคะ นี่ห้าโมงเห็นไหมคะ เวลา ถ่ายบรรยากาศบ้านนอกเขามาให้เบิ้งค่ะ นี่บ้านนอกเขามาให้เบิ้งอันนี้ถนนทางเขาหมู่บ้านนาแกค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฟาร์มสเตย์พี่จอนนี่มือปราบนะคะ อ๋อไปไหนมา ค่ะ จะถ่ายให้ดูนี่เขาก็เกี้ยวเข่าเกี้ยวยังไปแล้วค่ะบรรยากาศดีกันล้อที่นี่ล้อเข้าดาวนะคะเด้อรอเข้าดาวนะคะ โอ้มันยังซ้นกันบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ รอเขาดาวนะคะ มันจะมองอะไรอ่ะฮะเธอมองอะไรกัน ไปใส่มานะส้ม มาได้ใส่ อ๋อไปกับไพนั่น ก็ใส่เสื้องามแท้ <laughs> น่าสมค่ะที่จริงแล้วมีศักดิ์เป็นยาเด้ ป่าลิ้นพาขี่รถ เบิง ค่ะกับเวลาค่ำๆเนาะค่ะเนาะนี่ลิ้นก็เอาวิวของฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบมาให้ดูนะคะ เห็นบอกคะแสงพระอาทิตย์ตอนช่วงห้าโมงแลงนะคะเดี๋ยวแล้วก็เป็นหน้าหนาวสวยมากค่ะ สวยงามอีหลีค่ะ ฟาร์มสเตย์จอนนี่มือปราบ บ้านนาแก ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาเที่ยวกันจ้า มาเที่ยวกัน บรรยากาศค่ำๆค่ะ ลิ้นก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ และนี่ก็บะกอกลิ้นเก็บมาค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ย บะกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลิ้นก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะคะ พอดีขับรถมาจากในหมู่บ้านมาจากวัดไปเก็บบะกอก ก็เลยเอาวิวบรรยากาศสวยๆมาให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยจ้า สวัสดีค่ะ